คลิปนี้เราจะมาทดลองการเติมไนโตรเจนว่าเติม นานแค่ไหน วิธีแบบไหนที่จะทำให้เติมไนโตรเจนในกระป๋องแล้วเหลือแก๊สออกซิเจนในกระป๋องน้อยที่สุดเรามาดูกันค่ะ เราจะทดสอบกันที่แรงดันของแก๊สไนโตรเจนที่ 3 บาร์ตรงนี้นะคะ เรามาเริ่มทดสอบกันค่ะ กระป๋องที่ 1 จะเติมด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้องนะคะ คือ เปิดฝาโดยที่ไม่ได้กันอากาศเลยนะคะดิฉันจะนับเวลานะคะ 1 2 3 4 5 เสร็จแล้วปิด แล้ววางบนฐานแล้วขึ้นไป 1 2 เราไปดูผลกันค่ะ กระป๋องที่ 2เราจะกันอากาศแต่ไม่แหย่ท่อเข้าไปนะคะ เอาแค่ปากกระป๋องอย่างเดียว นะคะ 1 2 3 4 5 เสร็จแล้ววางบนฐาน แล้วก็ปิด 1 2แล้วเดี๋ยวเรามาดูของ กระป๋องที่ 2ค่ะ กระป๋องที่ 3เราจะใช้วิธีการที่ถูกต้องในการเติมนะคะ ใช้เวลาเท่ากัน โดยที่แหย่เข้าไปในท่อลึกๆในช่องว่างในส่วนที่มีขนมอยู่นะคะ แล้วก็ใช้วิธีการกันอากาศพร้อมกับ ดันกระป๋องขึ้นข้างบนชักทันที เพื่อไม่ให้ไนโตรเจนลีกนะคะ นับนะคะ 1 2 3 4 5ทุกครั้งก่อนที่จะทดสอบเราจะมีการทดสอบค่า ของอากาศทั่วๆไปนะคะ ว่าได้เท่านี้นะคะ ในอากาศของเราจะมีออกซิเจนอยู่ประมาณ 21% ในที่นี้วัดได้อยู่ที่ 20.90 นะคะ อันนี้นะคะ เราจะมาดูผลของกระป๋องที่ 1 นะคะ จะเหลือออกซิเจนอยู่ ในกระป๋องอยู่ประมาณนี้นะคะ 6361 ต่อไปเป็นกระป๋องที่ 2 ค่ะ ขอสอบเทียบกับอากาศก่อนนะคะในอากาศมีอยู่ 20.90% ค่ะ กระป๋องที่ 2 นะคะ จะคงที่อยู่ที่ประมาณ อยู่ที่ 9.6869 อยู่ประมาณนี้นะคะ ก่อนทดสอบกระป๋องที่ 3 ค่ะ ซึ่งเป็นกระป๋องที่เราปิดด้วยวิธีการที่ถูกต้อง ในอากาศของเรามีอยู่ 20.90 นะคะ เดี๋ยวเราจะเจาะดูของกระป๋องที่ 3 ซึ่งเป็นกระป๋องสุดท้ายค่ะ เห็นไหมคะ หมดละ จะอยู่ที่ 3 เหลือออกซิเจนอยู่ที่ 3 นะคะ ตรงนี้ถือว่าผ่าน โดยปกติเนี่ยไม่ควรสูงกว่า 5% นะคะ ไนโตรเจน ถ้าเติมไปแล้วต้องเหลือออกซิเจนไม่ควรเกิน 5% ค่ะ ถึงจะสามารถที่จะยืดอายุอาหารได้นานนะคะ สรุปนะคะ มีไนโตรเจน แต่ถ้าวิธีการเติมไม่ถูกต้อง ก็จะไม่สามารถที่จะยืดอายุอาหารได้ ต้องควบคุมคุณภาพวิธีการเติมให้ถูกต้องด้วยนะคะ